วัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ คุณพวรรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
อืม
อ่าทองตอนนี้เริ่มย่อไหมคะคุณพวรรณ์คะ
น่าจะมีทรายนิดหน่อยนะคะเพราะว่า
ค่ะค่ะ
อืม
ไฮเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปดนะถือว่าเป็น ทำไฮของรอบสักสักสามปีได้ไหมสองสามปีประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ถือว่า เออมันกลับขึ้นมา test test แล้วไม่ผ่าน แต่ในมุมมองระยะไกลก็ยังมองว่าโอกาสที่ทองคำจะไปต่อมี
ค่ะ
แต่ต้องดูว่าสามารถผ่านหนึ่ง แปดหกแปดไปได้ไหม
อืม
ถ้าไม่สามารถผ่านไปได้เนี่ย จุดที่น่าจะทยอยสะสมอะค่ะ ก็จะมีที่พันแปดร้อยห้าสิบหรือสองหมื่นแปดพัน หกร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
รับไปอยู่ที่พันแปดร้อยสามสิบสามหรือสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยบาทต่อบาททองคำส่วนแนวต้านถ้าสมมติว่าสามารถผ่านหนึ่งแปดหก แปดไปได้ ต้านถัดไปอยู่หนึ่งแปดเจ็ดสี่
ค่ะ
อยู่หรืออยู่ที่สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยบาทต่อบาททองคำถ้าเบรกผ่านหนึ่งแปดเอ่อแปดเก้าถัดเป็นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายหนึ่งแปดแปดเก้าถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบบาท มีโอกาสที่จะเห็นพันเก้าร้อยแปด เป็นต้านสุดท้ายซึ่งมองระยะไกลนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงมองเป็น positive เพราะทองคำสามารถมายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยที่เป็น downtrend side เอ่อตัดกันนะคะ
ค่ะ
เอ่อตั้งแต่ปี สองพัน สองพันสิบห้า ขึ้นมามันจะเป็นเส้นขีดค่าเฉลี่ยมาเนี่ยมันมันเอ่อตัดกันแล้วสามารถเบรกผ่านขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็มองว่า โอกาสในระยะใกล้เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไป test แต่มองว่า demand supply ช่วงนี้มาจะเป็นยังไง ก็คงจะต้อง ติดตามปัจจัย demand supply ปัจจัยเอ่อเศรษฐกิจโดยโดยรวมสาเหตุหลักๆที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดีดขึ้นมาค่อนข้างสูง น่าจะมาจากปัจจัยหลักเลยก็คือตัว inflation ซึ่งตอนนี้นักลงทุนก็เริ่มจับมาพูดเป็นประเด็นใหญ่ก็คือมีตัวเลขเอ่อ
อืม
ซี พี ไอ ซึ่งขึ้นมาถึง สามจุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เอ่อ พี พี ไอ ซึ่งขึ้นมาจนถึงแปดกว่า แปดเปอร์เซ็นต์กว่า ก็คือมันเป็นดัชนีเงินเฟ้อทั้งภาคผลิตแล้วก็ภาคบริโภค ทั้งสองตัวนี้เป็นปัจจัยหลัก ซึ่งพอตัวนี้มันออกมาเนี่ยเยอะเกินเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็เริ่มหันกลับมามองว่าทองคำเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่จะเป็นตัวเอ่อเอ่อบริหารความเสี่ยงสำรองความเสี่ยงเอ่อบริหารพอร์ตก็เริ่มกระจายกันเข้ามาเพราะฉะนั้นเองอันนี้เป็นตัวหลัก แต่สังเกตได้ว่า เช้าวันนี้
ค่ะ
เออแรงซื้อมันแผ่ว
แผ่วแล้ว
อืม
ตั้งแต่หนึ่ง
เออ
หมดแรง
ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยหนึ่งแปดหกแปดหกเจ็ดแล้วก็ทยอยไล่ลงมาเรื่อยๆก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันติดแนวแนวต้านนักลงทุนที่สามารถทำกำไรก็ทยอยขายกันออกมา อย่างแล้วที่ดิฉันบอกถ้าทองคำยังไม่หลุด
ค่ะ
หนึ่งแปดห้าศูนย์ก็ยังเป็นจุดที่ทยอยซื้อกลับไปได้แต่ถ้าหลุดห้าสิบจริงๆยังไม่ต้องใจเสียเพราะว่ายังมีหนึ่งแปดสองสี่
อืม
หนึ่งแปดสามสามเป็นตัวรับถัดไปอาจจะกลับลงมาเป็นตัวไซด์เวย์ข้างล่างอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปต่อ
อืม
แต่ถ้าหนึ่งแปดห้าศูนย์ไม่หลุด
อือฮึ
ก็เชื่อว่าโอกาสที่จะดีดกลับไปแรงๆมีเพราะสัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์เจ็ดวันทำการ
ค่ะ
ขึ้นตลอดทองคำสวยหรู
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะอ่าแล้วสัปดาห์นี้เราจะต้องมีประเด็นอะไรที่จะมาหนุนหรือมามาถ่วงที่ทางทองบ้างคะคุณพวรรณ์ ค่ะ
ไฮไลท์ของสัปดาห์นี้มันจะมีตัวเลขที่เป็นปัจจัยหลักไม่ว่าจะเป็นตัวดัชนีภาคผลิตของเอ่อเอ่อ Empire State วันวันนี้นะคะประมาณสองทุ่ม
ค่ะ
อืม
ตัวเลขยอดค้าปลีกตัวเลขอุตสาหกรรมแล้วก็
อืม
ตัวเลขการจ้างงานวันพฤหัสแต่ไฮไลท์หลักเนี่ยตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์สามวันเนี่ยมันจะมีประธานเฟดวันละสามถึงสี่ท่านออกมาพูด
ค่ะ
อืม
ถึงมุมมองของ inflation เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เองตัวพวกนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่แทรกเข้ามาอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงถ้าประธานเฟดสาขาใดสาขาหนึ่งออกมาพูดในลักษณะที่ว่ามีความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อแล้วก็
อืม
แตะเรื่องการที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อทาง
อือฮึค่ะ
ซี เอ็ม อี อะค่ะเขาก็มีออกมา
ค่ะ
forecast เขาก็ประเมินว่า เอ่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นในในระยะกลางปีหน้าคือประมาณเดือนกรกฎาคมแต่ถ้าประธานเฟดมีการมีนัยยะอื่นๆเข้ามาเสริมก็อาจจะทำให้ตลาดมีมุมมองที่เปลี่ยนไปแล้วการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย หลักๆเลยก็จะเป็นตัวที่เอ่อ เขาเรียกอะไรเป็นตัว negative สำหรับทองคำเพราะว่าถ้ามีการปรับขึ้นจริงๆมันอาจจะกดดันทองทองคำแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนที่เคยผ่านมาคือ แรกๆปรับทองคำอาจจะถูกกดดันลงมาแต่ด้วยภาวะเงินเฟ้อต่อไปก็จะ
อืม
support ราคาทองคำขึ้นไป
อืม
ทาง Goldman Sachs มี article หนึ่งออกมาพูดในลักษณะที่ว่า
ค่ะ
ปีนี้ทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อคริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพระเอกหวือหวามาก
อืม
ค่ะ
เอ่อการเหวี่ยงตัวทำกำไรค่อนข้างสูงแต่มันก็มีนัยยะอื่นเพราะว่าความเสี่ยงก็สูงเหมือนกันแต่เอ่อ performance ของทองกับเอ่อคริปโตเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
มันไม่ได้ให้รายได้อื่นๆมาให้แต่ผลตอบมันไม่ได้มีเอ่อผลตอบแทนในเทอมของดอกเบี้ยแต่มันมีผลตอบแทนในการที่ มันมี upside หรือ downside เพราะฉะนั้นแต่
อืม
ความเสี่ยงของทองคำจะมีต่ำกว่าตัวคริปโตเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้วเมื่อ inflation กลับเข้ามาทองคำก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวซึ่งนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ที่เป็น wealth เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวกระจายพอร์ตเหมือนกันค่ะ
อื
ค่ะนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ม อืม ขอบคุณค่ะโอ้ดีจัง
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาละค่ะไปดูเงินบาทกันต่อกับ